วู้
น้องฟิล์มลงมา
มาเลย
นี่มาอีก
วู
จู
้ เดินช้าๆลูก ไม่กลัวหรอก ว้าย
อย่างแรงมากเลย
อย่างแรงเลยเนาะ
เย้ สนุกจัง
เอาบ๊ายบายคุณแม่หน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะ
จุ๊บจุ๊บไปแล้วนะคะ
ไปแล้ว